มีคนอยู่ที่นี่
ฮ่าฮ่าฮ่า แค่ส่งสูตรยากลั่นร่างกายมา
ฉันไม่คาดเลยว่าสูตรยานี่ค่อนข้างดึงดูดความสนใจ ฉันจำได้ พวกนายคือคนที่ต้องการซื้อยาของฉัน มีมาเพิ่มอีกสองคน ออกมาสิ เป็นนายจริงๆ ไม่ใช่ว่าพี่เสี่ยวฟานแลกเปลี่ยนยากับนายหรอ
ยาเป็นของดี แต่มีแค่เม็ดเดียว ดังนั้นคนพวกนี้และฉันเลยคิดเหมือนกัน เราแค่อยากยืมสูตรยาของคุณหลี่
ไอ้เลว นายเป็นใคร ฉันไม่เคยเห็นหน้านายมาก่อน
ฉันเหรอ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อขโมยสูตรยา ฉันถูกเจ้านายสั่งมา ฉันมาเอาของคืน
นี่คือของที่นายต้องการหรอ
ดีที่นายรู้
หยุดนะทุกคน ฉันไม่สนว่านายเป็นใคร ฉันแนะนำให้นายรีบไสหัวไปซะ ไม่งั้น ตระกูลมู่หลงของฉันจะไม่ไว้ชีวิตนาย
ฮ่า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 
สาวน้อย เธอคิดว่าเราไม่รู้อะไรหรอ ในตอนที่พ่อเธอยังมีชีวิต เขาเป็นแค่ตระกูลสาขาของตระกูลมู่หลง เขาไม่มีค่าเลย เธอก็แค่คนธรรมดาที่ใช้นามสกุลมู่หลง พวกเขาเลี้ยงเธอไว้ เพราะว่าเธอหน้าตาดี พวกเขาเก็บเธอไว้แต่งงาน ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันขำแทบตาย ตระกูลมู่หลงจะไม่สนใจเราเรื่องเธอ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ